สวัสดีครับอยู่กับผมนะ Tem TV ชาร์จเกมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม MINI เลยวะ ไม่รู้นะ กดสตาร์ทไปเลย แล้วก็กดอะไรต่อ กด
เล่นเลยแล้วกันนะ เอ้ยรอแป๊บนึงกำลังจะเข้ามินิ
เราจะมา cast กันสองคนนะ ซึ่งเกมนี้ ผมจะ cast ไปเรื่อยๆจนกว่า
อาแฮมอยู่กับผม Mr.First Gamer TV ตอนนี้จะมา cast มินิกับ Tem TV ชาร์จเกมกันนึง
กับ ใช่ใช่ทำไมไม่ซูมหน้าออกอะ
โอ้ย ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ เรียบ Wi-Fi ห้องเราเองนะครับห้องเราเอง จัดเรียบผมชอบด่านอวกาศนะครับ
ทำไงอะ ฉันเล่นเป็น
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กดตั้งค่าแล้วก็
กดไหนต่อเนี่ย
ผมชอบสีน้ำเงินครับ
คุณสอนหน่อยฮะ ฝากสอนหน่อยฮะ
จอยเข้าไป
กดใจลงไปฮะ กดลีดหรือเปล่า
เอาทีมนี้เอาทีมส้มไป กดแล้วก็
ชึบ รถเราฮะ
สตาร์ทรอครับรอเกมครับรอเกม รอเกมอย่างเดียวตอนนี้รอเกม
นี่ใช่ไหม
รอไปรอไป
ต่อไปฮะ
2 1เริ่มสตาร์ท มา
สตาร์ทมา
หาปืนก่อน
เล่นยังไงฮะ ได้จะได้ไหมเนี่ย
นี่เกมนี้ให้สู้กันนะครับ
โอ๊ยโอ๊ย ดีนะ มันยิงไงวะเนี่ย
เนี่ยนี่ยิงนี้ครับ โอ้ยปืนเลเซอร์ไม่ได้กินหรอก นี่นะครับเวลาเราจะเอาปืนเอางี้นะครับ Tem TV ชาร์จเกม
อะ
เห็นไหมครับมันจะบอกเปลี่ยนครับก็เอาปืนงี้นะครับ นี่เนี่ย
เฮ้ยเริ่มสนุกขึ้นแล้วฮะ โหลดใน Play Store ฮะพิมพ์ว่าบิน ตายละ
ใครอยากได้เกมนี้เดี๋ยวจะแจกลิงก์เกมนี้ให้นะครับ
เอาใจไม่เป็นนะ
แจกเป็นลิงก์เกมนี้พอได้
เหรอ คุณใจเป็นเหรอ
ไหนวะ Tem TV ชาร์จเกมกากๆตอนนี้คือที่ผมต้องการนะฮะ
มันเขียนชื่อได้ไหมเนี่ย
อยากได้ snipe นะครับได้เขียนชื่อได้แต่ลืมไปแล้วเขียนตรงไหน นี่ตอนนี้ผมต้องการ snipe อย่างเดียว
ผมกากเลยเกมนี้
ปืนไฟโอ้โหเสร็จโจรละครับ
หาที่พักก่อนนะฮะ ตอนนี้
ยิงทิ้งครับกระสุนยิงทิ้งครับ
สงครามเดสสเปซ ไม่ใช่ละ
นี่ครับเก็บกระสุนเพิ่ม เดฟทีวีชาร์จเกมกล้าเข้ามาผมไหมครับ
ไม่ผมไม่เจอฮะ มันแบบ มีใครมายิงวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หลบได้ไงวะ
ลูกกระสุนไม่จำกัดใช่ไหม
จำกัดจบ เทมทีวีชาร์จเกม
ตาย
<laughs> อีเลียนเอาเราเกือบตาย
โอ้ยอยากเปลี่ยนชื่อเนี่ย
หากล่องพยาบาลเอาชื่อนั้นก่อนโนเนมไปก่อน
สงครามเด็กซ์ นี่สงคราม
ถ้าเจอคาตานะนี่ก็ถือว่าเป็นโชคดี ของคุณเลยแล้วครับทีม ทีวีชัดเกม
ไปฮะใส่
ระวังตกโลกตายด้วยนะผมเตือนไว้ ระวังไว้นะระวังไว้โอ้ย เทนทีวีน่าจะตกโลกไปแล้วล่ะ ดูไม่เห็นวี่แววเลย
ดีนะที่เจอโลก
โอ้ยยังไม่ตกโลกนี่ อยู่ไหน
เฮ้ยอย่าเนียนไปโจดครับโจด
ไม่น่าเชื่อเลยเทมทีวีชัดเกมฆ่าผมได้
เหรอ
น้อยแน่
เอ๊ะกะเอ้ยอยากเปลี่ยนชื่อ
เทมชื่อฟ็อกแคอะไรฟ็อกอะไร
เปลี่ยนชื่อหน่อยดิ
ไม่รู้จำไม่ได้ จ้า
เปลี่ยนชื่อหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเล่นตานี้ก่อน
โอเคเดี๋ยวหาคนก็ตายนะครับ หาคนฆ่าแป๊บโจรไม่เจอเลยอะ โจร <laughs> คามิเตอร์ได้ เฮ้ยเอ้ยระเบิดหรือเปล่าเฮ้ยเก็บละ เดินหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโจร โจรใครวะเนี่ยโอ้ยมาเฟิร์สเกมเมอร์
ทำไม เราเมื่อกี้ทำไม เทมทีวีชัดเกมไม่เก็บปืนเลเซอร์ของผมล่ะครับ
อ่ะเปลี่ยนชื่อตรงไหนอะ
เราตานี้จบครับเหลือ3 นาที
โอ้โห ตะกี้สู้กับ MI อย่างเมามันนะ
โอ้ยจะตาย
เฮ้ยจะจอดโจดอีกแล้วโจดอีกแล้วมันคือมิสเตอร์นี่เอง
เกือบตายครับโอ้โห ไม่รู้ว่ารอดมาได้ไงแต่รู้ว่าโชคช่วยแน่นอน
เอ้ยเปลี่ยนชื่อได้ไหมเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
เราจบตานี้ก่อนนะนี่ไม่ใช่ครับนี่พิมพ์บอกกันแล้ว
เฮ้ยพี่ละ โอเคฮะไปต่อฮะเป็นไรเนี่ย เฮ้ยเป็นไรกันเนี่ย ฮ่าฮ่าบวกพิมพ์ไปเลย โอ้ยโอ้ย
จบครับ <laughs> แมตช์นี้ใครชนะครับแมตช์นี้
เนี่ย
บอกได้เลยว่าผมแน่นอน
เดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อ สอนหน่อย
รอตานี้จบครับรอ
อีกละ
part นี้จบครับ part นี้จบ
พาที่จบ
ใช่ครับ part ละหนึ่งรอบ part ละหนึ่งตา
เฮ้ยจอดอีกแล้ว
เก็บปืนเลเซอร์ครับไม่เก็บหรอครับ
เอ๊ะปืนเลเซอร์ เก็บไม่ได้อะ
เก็บไม่เป็นสินะ
ใช่เก็บไม่เป็น
นี่เก็บอย่างนี้ เก็บไปอย่างนี้แล้วก็กดตรงนี้
ไม่ทันละโอเคเดี๋ยวไปหาโจรก่อนนะไปหาโจรก่อนนะ มันเป็นตรงไหนเล่าโอ้ ตายอีกแล้ว โอเค เกิดแล้ว เราก็มาฆ่าเลยฮะลิงก์ อยู่ทางใต้คลิปทาง Facebook ใต้คลิปไม่ใช่แล้ว ซึ่งเกมนี้เป็นเกมสนุกมาก แม่ค้าจะไม่แคร์ละ บางครั้งเฮ้ยเจอเก็บกระเป๋าแล้วเก็บกระเป๋า
ลูกซองเฟรมเจ็บไม่ใช่กระเป๋านั่นเป็นหลอดเลือด ยาเลือดไว้เฮ้ย
โจดไว้โจดไว้เฮ้ยโจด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  มันปืนอะไรวะเนี่ย
ลูกซอง
MR ได้หนึ่งเหรอ
ที่หนึ่งไว้ให้ MR First Gamer
อยู่ไหนวะเนี่ยเมื่อไหร่จะจบ
เจ๊ไม่ปัญหาผมเจอหรอกครับ สไนเอาอะไรออกดีเอาอะไรออกดีเอาเลเซอร์ออกแล้วกันสไนอ่ะดูได้กว้างดี
โจทย์มันอยู่ไหนวะ เอาโจทย์นะ
ครับ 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 อ๋อ
โอ้ตะกี้เสียงไปก็ต้องขออภัยด้วยเจอโจทย์โจทย์อีกแล้ว ผมขอจบคลิปได้ไหมเนี่ย
ได้เลย